โอเค ตัวนี้จะเป็น Montblanc โมคูตัวนี้ เป็นน้ำหอมของพ่อค้าเลยเอามาปล่อยออกตัวนี้เนาะเป็นราคาบ่ฮอด สามพัน แต่ว่าสามารถได้ใช้กลิ่นที่ว่าดูดีเนาะตัวนี้เป็นน้ำหอมระดับกลางราคาประหยัดงบ แต่ว่าราคาออกช็อปก็สามพันแปดร้อยเนาะตัวนี้พ่อค้าเอามาปล่อยออกเพียงแต่ สองพันสามร้อย บาทตัวนี้เพราะว่าพ่อค้าซื้อมาช่วงเงินบ่ทันเฟ้อเนาะตัวนี้ เป็นกลิ่นออกแบบออร่าเย็นๆหน่อยนึงตัวนี้เนาะมีความแบบคล้ายๆแบบ Calvin Klein ซี เค เลยตัวนี้เนาะ กลิ่นโน้ตตัวนี้ สองพันสองร้อย บาทจัดให้ได้ ตัวนี้มาจะเป็น Montblanc คือกันแต่ว่า ตัวนี้คักก่อนตัวเมื่อกี้เนาะตัวนี้มันจะเป็นแบบโน้ตคล้ายๆแบบพวก Dior Chanel เลยตัวนี้เนาะมันโน้ตออกแบบนี้สไตล์แบบนั้นเลยคล้ายๆมน Montblanc อี ดี พี เลย แต่ว่าตัวนี้จะเป็น Eau de Toilette แล้วก็ติดทนอีกเลยทุกคนอยู่ได้ทั้งวันทั้งคืนเลยตัวนี้เป็นกลิ่นไฮโซเลยของท่านชายวัยรุ่นเฮา ตัวนี้ก็เอามาโปรออกจากราคา สามพันเก้าร้อย บ่ให้แล้วให้ไปเพียงแต่ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นตัวนี้ทุกคน โดยอ่าโดยเฉพาะคลิปนี้แล้วก็กล่องนี้เนาะทุกคนย้ำอีกครั้งคันฮอบหน้ามันสิเป็นราคาใหม่ตัวนี้เฉพาะกล่องนี้เพราะว่าพ่อค้ามาโปรเด่นๆตัวนี้ ต่อมาจะเป็น Fusion Extreme ตัวนี้เนาะ Hermes Mayake ตัวนี้เนาะตระกูลนี้ก็คักคือกัน กลิ่นออกแบบสปอร์ตแบบเข้มข้นตัวนี้เนาะ มันจะเป็นโน้ตแบบผู้ชายแบบอายุหลักสามตัวนี้ ซาวปลายก็สีดไหลกันเท่ตัวนี้พ่อค้าว่าเพียงแต่ สองพันสองร้อย บาทคือกันตัวนี้พ่อค้ามาโปรออก ไป search เบิ่งในโน้ตอ่าใน Google ในเน็ตละราคาอยู่ช็อปเขาน่าจะประมาณ สามพัน ปลายเนาะ ตัวนี้พ่อค้ามาโปรออกไปเลย สองพันสองร้อย บาทให้ได้ตัวนี้ ต่อมากล่องสุดท้ายตัวนี้จะเป็นโค้ดนิวยอร์กเป็น อี ดี พี หรือว่า Eau de Parfum โคตรติดทนตัวนี้ กิน เฮาฉีดไปสักพักหนึ่งนี่มันจะออกเป็นแบบช็อกโกแลตเลยกลิ่นนี่เนาะทุกคนโคตรเด้งออกไปไกลแล้วก็เข้มข้นนิ่ม แบบผู้ชายมาดแมนเท่ for you good man handsome เลยตัวนี้เนาะ นิ่มหลายตัวนี้ยอมรับ มันจะมีอายความแบบ ฟุ้งแล้วก็ขึ้นมา แล้วก็มีความเป็นช็อกโกแลตนิดนึงตัวนี้เนาะ จัดไปเลยตัวนี้จากราคา สามพันเก้าร้อย บ่ให้แล้วเอามาโปรออกเลยตัวนี้เพียงแต่ สองพันห้าร้อย บาทตัวนี้เนาะเป็น ร้อยมิลลิลิตร ตัวนี้ คักหลายตัวนี้เนาะจัดไปเลยไอ้น้องวัยรุ่นเฮาของดีหายากมีหน่อยเฉพาะฮอบนี้เท่านั้นสี่กล่องนี้เอาจัดมาเลยเนาะเพราะว่าอยากให้ไอ้น้องวัยรุ่นลาวเฮาได้ใช้ของแท้ของแบรนด์นำกันตัวนี้ หาใช้บ่ได้แล้วเจ้าอยากใช้น้ำหอมของแท้ต้องมาร้านผู้ค้าเท่านั้น You okay thank you so much.